สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดร้าน Mac Service Udon นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู iPhone 14Pro Max กระจกด้านหลังแตกนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำตัวเครื่องมาเข้าเครื่อง ยิงเลเซอร์นะครับ เพื่อให้กาวที่อยู่ด้านใต้กระจกละลายจะทำให้แกะได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 20 นาที ถึงจะยิงได้ทั่วทั้งหมดของกระจกหลัง พอยิงเสร็จจะได้ตามรูปแบบ ในวิดีโอนะครับ แล้วก็เรามาทำการค่อยๆแซะตัวเศษกระจก ที่แตกออกจนหมด แล้วเช็ดทำความสะอาดไม่ให้มีเศษกระจกติดอยู่ที่ตัว บอดี้ไม่งั้นเราจะวางกระจกหลังตัวใหม่เข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะลงไม่สนิท ต้องเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้จะละเอียดมาก ซึ่งพอเช็ดทำความสะอาดเสร็จเราก็วางกระจกตัวใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งกระจกหลังตัวใหม่ตัวนี้มันจะเข้าได้พอดีทั้งตัวรูกล้อง แล้วก็ด้านขอบบนขอบซ้ายขอบล่างนะครับ มันจะสนิทพอดีเลย เสร็จงานเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ Mac Service Udon อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Mike Sorry Thailand สาขาอุดรธานี